สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่าน ทำอะไรจ้ะเธอ
เปิดใหม่หรือยัง
หลังจากพวกเรา ครับ
พัดลมเครื่องร้อน
ครับ ปิดก่อนลูก อะไรนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็ขออภัย FC เนาะ เพราะว่าเรานะครับ มัวแต่นะครับ คลุกแล้วก็ดูแลนะครับ บูบูอยู่ ตอนนี้อากาศร้อน FC เราจะตักน้ำไปนะครับ เติมให้กับบูบูเนาะ ตรงโน้นนะครับ ทางตรงโน้น เพราะว่าจะได้อาบน้ำ อากาศร้อนนะครับ FC ร้อน แดดร้อนมากเลย ร่างกายจะได้ มัวเช็ดแต่น้ำ อาบน้ำได้ยัง
อาบได้แล้ว
อาบได้ยัง อาบได้เลยนะ เออ อาบได้แล้วนะครับ FC ก็ต้องหิ้วน้ำไปเนาะ อันนี้ต้องขุดท่อแล้วนี่เนาะ จากนี่ ข้ามไปจังซี่ ข้ามไปพี้เนาะ เจ้าว่าบ่ ขนน้ำก่อน FC โอ้ น้ำเย็นเลยอะ อย่าว่าแต่ลูกเลยอยากอาบ ข้อยก็อยากอาบแล้วตอนนี้ <laughs> มา เดี๋ยวข้อยหิ้วให้ ตักมา มา กี่ถังถึงจะเต็ม คืออากาศมันร้อนนะ FC เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราให้บูบูอาบน้ำก่อน ตักน้ำไปก่อนนะครับ ให้เต็มก่อน ตักน้ำสี่ห้าถังก็เต็มแล้วถังนี้นะครับ จะได้อาบน้ำแบบเย็นสบายเย็น คือหลังจากเมื่อวานที่นะครับ กินยาครบวันแรก วันที่สองอาการเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นมากเลยนะครับ FC เริ่มดีขึ้นมากเลยนะครับ เมื่อคืน เมื่อวาน บูบูจะมีอาการเพ้อเนาะเธอเนาะ ทุกครั้งที่เป็นไข้นะครับ บูบูก็จะเพ้อ ละเมอนะครับ ทำให้เรากังวลเนาะ ที่แบบว่าเขาจะเดินไปนู่นไปนี่นะครับ เดินไปโดยที่วิ่งไปก็มีบางครั้งนะครับ FC นะครับ บางครั้งเราก็ต้องเฝ้ามองว่าเขาทำอะไรนะครับ ต้องเฝ้ามองนะครับ เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ตอนเด็กๆแล้วนะ FC นะครับ ที่แบบว่า เป็นไข้แล้วก็ละเมอเนาะ บางทีละเมอเดินไปแบบ เดินลงจากบ้านเฉยๆเลยก็มีนะ FC เดินลงจากบ้านเลยนะครับ เดินไปไหนไม่รู้เลยก็มีกลางค่ำกลางคืนน่ะ เราต้องเฝ้าดู เพราะบางครั้งเขาก็พรวดพราดไปพรวดพราดวิ่งไปเลย เนาะนะครับ ทำให้เราไม่ค่อยได้ นะครับถ่ายคลิปนะครับเพราะเวลาทำงานบ้านทำอะไรก็ สลับกันมานั่ง ก็ไม่ถึงขั้นแบบ เฝ้าเนาะแต่ว่าเราก็สังเกตนะครับ สังเกตมอง นะเพราะว่า อย่างที่บอกนะฮะทุกท่านบูบูเขาจะละเมอแล้วก็จะ บางครั้งก็จะพูดอยู่คนเดียว หัวเราะร้องไห้เมื่อคืน ละเมอบอกว่า มีเพื่อนมาหาจะออกไปหาเพื่อน จะออกไปเล่นกัน อยู่ในป่านู่นจะเข้าไปอยู่ในป่าจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ต้องได้ประคองตัวจับตัวไว้เมื่อวานผมก็เลย ทั้งใส่มงใส่แมสวิ่งไล่จับไล่คุบกัน FC เนาะนะครับ นะตรงนี้แหละที่เรากังวลเนาะเรื่อง เป็นไข้เป็นอะไรเราไม่ค่อยกังวลแล้วเพราะว่าเขาดีขึ้นเนาะ เออดีขึ้นนะฮะกังวลเรื่องเดียวนี่แหละครับ FC เรื่องละเมอนะครับ ทุกครั้ง แล้วที่สำคัญคือ เรา เข้าไปทำอะไรเขาไม่ได้เมื่อวานเขา อยู่ในมุ้งเนาะร้องไห้ร้องพ่อช่วยด้วยยื่นมือมาอย่างนี้อย่างนี้จับ จนผมทนไม่ได้ทนไม่ไหวเนาะ FC เนาะผมก็เลยต้องเข้าไปจับมือลูกให้ลูกแบบตั้งสติประคอง คือเราพูดกับเขาข้างนอกเนี่ยเขาไม่ฟังเลยไม่รู้เรื่องเลย นะครับจนเราต้องเข้าไปจับเขาตบตบตบให้สติเขาเมื่อคืน นะครับเขาถึงจะหยุดเนาะ ซึ่งเราโอ้นะครับ เป็นโรคที่
เพ้อ
นะ
โรคเพ้อโรคละเมอ
คืออะไรอะถ้าเขาปกติเรายังพอเข้าไปคุยไปปลอบได้ใช่ไหม อันนี้คือมันทำอะไรไม่ได้ใกล้ตัวเขาไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วมันลำบากมากเลย
ไม่ ใช่
FC
ใช่
เราก็เลยต้องเฝ้าระวังเนาะนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยมาเนาะ
อืม
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อาการน้องดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับมาถ่ายคลิป
ถามน้องว่ายังไง
นะเหมือนเดิมนะ FC เนาะเดี๋ยว
อ่า
อันนี้เราก็ขออนุญาตอัปเดตนะ ให้ FC ได้ดูก่อน เพราะว่าคลิปเราไม่มีเลยวันนี้ ตั้งแต่เมื่อเช้าเราก็มานั่งดูนั่งทำงานทำอะไรแล้วก็เลยไม่มีคลิปก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ